แม่แมวตัวนี้นะคะ ชื่อว่าแม่ปูไข่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาอ้วนนะคะ เขาไม่ได้ท้องแล้วก็ได้รับการทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากการที่ผู้กองเข้ามาเจอน้องแมวในปั๊มน้ำมันนี้ว่าทำไมมีเยอะมากมายนะคะ ตอนแรกๆที่เข้ามาเจอเนี่ยมีถึง สามสิบ กว่าตัวนะคะ แล้วก็จัดการเชิญคุณหมอมาทำหมันไป สิบหก สิบหก ตัวนะคะ แล้วแม่แมวตัวนี้นะคะ อยู่ในจุดที่เสี่ยงต่อการถูกรถชนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในตรงจุดเสี่ยงตรงนี้นะคะ จะมีน้องๆเนี่ยสิบกว่าตัวนะคะ แต่ได้รับการหาบ้านไปสามคลอกเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือเพียงแม่แมวตัวนี้เท่านั้นนะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยจะตัดสินใจจะรับหรือไม่รับดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคิดว่าเขาเป็นแม่แมวที่ตัวใหญ่แล้ว แล้วก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะคะ แล้วที่ถูกรับแล้วก็ถูกช่วยเหลือไปเนี่ยจะเป็นลูกๆนะคะ ลูกๆแมว แล้วก็แม่แมวเป็นคลอกนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ผู้กองก็ตัดสินใจที่อ่าตอนแรกเนี่ยลังเลอยู่ว่าจะรับมาเองนะคะ พอลงคลิปไปเนี่ยพี่รุ่งนะคะ ที่สระปลายสวนรีสอร์ทเนี่ยก็ตัดสินใจ บอกผู้กองบอกว่าขอรับเองนะคะ แล้วก็มีการล่ำลากันนะคะ ระหว่างแม่ปูไข่กับน้องๆเด็กปั๊มนะคะ คำบอกเล่าของน้องๆเด็กปั๊มเนี่ยก็จะบอกว่าแม่ปูไข่ตัวนี้นะคะ ก็มีลูกมาแล้วหลายคลอก แล้วอายุเนี่ยก็น่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็เป็นแมวแก่ตัวหนึ่ง แล้วตอนช่วงแรกๆเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ เพราะช่วงหลังๆเนี่ยด้วยความที่ เป็นแมวแก่เนี่ยพอรถเข้ารถออกนะคะ แล้วรถที่เข้าออกในปั๊มเนี่ยจะเป็นรถใหญ่มาก น้องแม่ปูไข่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความชราเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เชื่องช้า แล้วก็บางทีก็เหมือนมองไม่เห็นรถราที่วิ่งขับไปมาในปั๊มนะคะ แล้ววันนี้เราก็ตัดสินใจจะขับรถพาแม่ปูไข่เนี่ยไปส่งให้พี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ผู้กองรับน้องๆในจุดเสี่ยงตรงเนี้ย ซึ่งเป็นแมวเด็กนะคะ ไปจนหมดแล้วเนี่ยก็เหลือแม่แมวแม่ปูไข่ตัวนี้ไว้นะคะ แล้วมีวันนึงเนี่ยเอามาเล่าต่อนะคะ พอดีมาถึงบ้านพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทเนี่ยพี่รุ่งเนี่ย ก็ยังสวยน่ารักเหมือนเดิมนะคะ แบบพอพี่รุ่งอุ้มไปเนี่ยค่ะก็เกิดปัญหานิดหน่อย แม่ปูไข่เนี่ยก็ตื่นนะคะ ก็เลยต้องรีบกันช่วยกันจับใส่ตะกร้าเหมือนเดิมดีกว่า แล้วพี่รุ่งเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า น้องแมวสามคลอกที่พี่รุ่งรับมาจากปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะสองแม่สามคลอกเนี่ยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง แล้วมีความเป็นอยู่ยังไงกันบ้างนะคะ เราก็ช่วยกันหิ้วแม่ปูไข่นะคะ เพราะว่าคงจะตื่นที่ใหม่แล้วก็ตกใจกับการนั่งรถมานะคะ ก็เลยต้อง จับน้องใส่ตะกร้า แล้วเดี๋ยวไปอุ้มกันในในที่ที่เป็นระบบปิดนะคะ เพราะว่าถ้าหากหลุดก็จะหยุดหลุดอยู่ในนั้นนะคะ ที่เห็นวิ่งไปคอเขียวๆนั่นคือแม่มอคค่านะคะ แม่แมวตัวหนึ่งที่ อ่า พี่รุ่งเนี่ย อ่า ช่วยเหลือมาจากปั๊มน้ำมัน แล้วผู้กองก็ขับรถมาส่งน้องๆตอนนั้นนะคะ แม่มอคค่าเนี่ยมีลูกสี่ตัว นี่คือแม่มอคค่านะคะ เดี๋ยวมาผู้กองจะให้ดูลูกๆเขานะคะ ตอนที่นี่คือวันที่เราตัดสิน อ่า ตัดสินใจจะรับแม่มอคค่าเนี่ยไปส่งให้บ้านพี่รุ่งนะคะ เราก็ต้องตามหาลูกเล็กๆของเขา เพราะว่าแม่มอคค่าเนี่ยเอาลูกเนี่ยไปเลี้ยงไปซ่อนไว้นะคะ ในหลืบในซอกนะคะ กว่าจะไล่หากว่าจะไล่เจอกันทีละตัวเนี่ยแทบตายเหมือนกันนะคะ เขาแม่มอคค่าเนี่ยจะมีลูกสีส้มเนี่ยสามตัว แล้วก็เป็นลูกสีเปรอะๆของแม่มอคค่าเนี่ยหนึ่งตัวนะคะ รวมเป็นสี่ตัว แล้ววันนั้นนะผู้กองก็เอากลับมาพักฟื้นไว้ที่บ้านผู้กองก่อนหนึ่งคืนนะคะ เพราะว่าต้องรอหาลูกให้ครบ สี่ตัวนี้ครบแล้วนะคะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยผู้กองก็ขับรถไปส่งนะคะ ไปกับน้องดา แล้วก็พาแม่มอคค่ากับลูกทั้งสี่ตัวเนี่ยไปส่งที่บ้านพี่รุ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องๆทั้งสี่ตัวเนี่ยโตแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หลายเดือนผ่านไปเนี่ยนะคะ แม่มอคค่าเอ่ย นี่นี่ อ่า ดูภาพนี้ไว้นะคะ นี่คือน้องตัวเล็กตัว อ่า ลายสีเปลือกของแม่มอคค่านะคะ ซึ่งอีกสามตัวเนี่ยเป็นสีส้มหมดเลยนะคะ มาดูวันนี้นะคะ น้องแมวที่ถูกคาบเมื่อกี้คือน้องตัวนี้นะคะ อ่า แม่มอคค่าเนี่ย นี่คือลูกของแม่มอคค่าตัวลายสีเปลือกที่แม่มอคค่าคาบเมื่อกี้นะคะ โตขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วที่เห็นตื่นเนี่ย ปกติพี่ลุงบอกว่าเขาอ้อนปกติเลย แต่ว่าวันนี้พอดี อ่า ผู้กองเนี่ยกับน้องกับน้องดาเนี่ยกลายเป็นคนแปลกหน้าไปแล้วนะคะ เพราะว่า อ่า เขาจำไม่ได้หรอกวันที่ผู้กองพาเขามาส่งนะคะ เขาตัวเล็กมากอยู่นะคะ ก็เนี่ยหลายเดือนผ่านไปจะเห็นว่าตัวโตกันขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไปพาไปพาไปดูน้องส้มสามตัวลูกๆของแม่มอคค่ากันนะคะ ว่าโตขนาดไหน นี่คือน้องส้มสามตัวเล็กๆนะคะ ลูกของแม่มอคค่าคือตัวที่หนึ่ง แล้วก็นี่คือตัวที่สองนะคะ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยแอบอยู่ในในในบ้านเก่าๆหลังหนึ่งเดี๋ยวผู้กองพาไปดูเขาขู่ผู้กองด้วยนะคะ แล้วนี่ก็คือลูกของแม่มอคค่าที่ตัวเล็กมากเมื่อกี้นะคะ ก็แวะมาดูแม่ปูไข่นะคะ อ่า ลูกๆเนี่ยคงจะจำแม่ปูไข่ไม่ได้ แต่ผู้กองคิดว่าแม่มอคค่าเนี่ยถ้าถ้าอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะจำแม่ปูไข่ได้ เพราะเขาเคยอยู่ในจุดที่เคยอยู่ด้วยกันมานะคะ แล้วในส่วนของแม่ปูไข่เนี่ยพี่รุ่งบอกว่าขอแยกไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะทำวัคซีนในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะ อ่า รอเวลาที่จะปล่อยมาอยู่รวมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวที่ผู้กองพูดค้างไว้นะคะ แม่ปูไข่เนี่ยจริงๆตอนที่อยู่ในปั๊มเนี่ยนะคะ มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมา อ่า น้องดากับครอบครัวเนี่ยก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัดที่จังหวัดตากนะคะ ดาก็โทรมาเล่าให้ผู้กองฟังว่าแม่ปูไข่เนี่ยหายไปนะคะ หายไปเกือบเดือนเลยนะคะ แล้วก็แม่มอคค่านะคะ หาย หายไปเกือบเดือนเลย หายไปไหนนะคะ ผู้กองก็พยายามพูดคุยกับน้องดาว่าพยายามหาให้เจอนะ หาแม่ปูไข่ให้เจอนะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยน้องดาขณะที่ กำลังเข้าเวรเติมปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยก็ได้ยินเสียงแมวร้องปรากฏว่าแม่ปูไข่เนี่ยไปติดอยู่ในห้องใต้ดินซึ่งเป็นที่เก็บน้ำมันนะคะซึ่งโหโชคดีมากแล้วติดนานเป็นเดือนด้วยนะคะกับครอบครัวเนี่ยจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยปีละครั้งเองนะคะพอกลับมาเนี่ยหาแม่ปูไข่ไม่เจอนะคะแล้วแม่ปูไข่เนี่ยไปติดอยู่ในนั้นน่ะเป็นเดือนเลยนะคะน้องดาบอกว่าวันแรกที่เจอแม่ปูไข่แล้วอุ้มขึ้นมาเนี่ยทั้งผอมทั้งหิวนะคะก็แม่ปูไข่นี่ก็เรียกว่าเป็นแมวเก้าชีวิตจริงๆนะคะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาเยอะมากทีเดียวอีกคลอกหนึ่งที่มาอยู่บ้านพี่รุ่งนะคะก็คือคลอกนี้คลอกของแม่ไข่มุกนะคะแม่ไข่มุกเนี่ยเป็นแมวดุมากเราก็เลยวางแผนที่จะใช้วิธีกับดักกันแบบนี้นะคะแต่แม่ไข่มุกเนี่ยแม่ของน้องดาเนี่ยเป็นคนให้อาหารเพราะฉะนั้นผู้กองก็เลยใช้แม่น้องดาเนี่ยเป็นคนกระตุกเชือกนะคะเพราะว่าใช้วิธีการเอากับดักเอาอาหารเนี่ยวางไว้ในกรงแล้วก็ร้อยประตูกรงนะคะแล้วให้แม่น้องดาเนี่ยออกไปไกลๆแล้วให้แม่น้องดาเนี่ยเป็นคนกระตุกเชือกเวลาที่แม่ไข่มุกเนี่ยเข้ามากินอาหารในกรงก็เรียกว่าจับกันทุลักทุเลมากทีเดียวก็แต่ก็สามารถทำสำเร็จแล้วแม่ไข่มุกเนี่ยมีลูกน้อยสีดำเนี่ยสามตัวนะคะแล้วก็ไปซ่อนลูกไว้เนี่ยบนหลังคาน้องๆเด็กปั๊มเนี่ยก็ช่วยช่วยผู้กองเนี่ยหาลูกๆเขานะคะแต่ว่าโชคไม่ดีนะคะลูกตัวหนึ่งเนี่ย วันที่เราไปเจอเนี่ยน้องเน่าตายเป็นซากแล้วก็เจอลูกน้อยของเขาเนี่ยแค่สองตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลายเดือนผ่านไปแล้วเนี่ยลูกของแม่ไข่มุกนะคะแล้วก็ตัวแม่ไข่มุกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วณวันนั้นน่ะที่เราเนี่ย นั่นเป็นอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่เราดักจับแม่ไข่มุกกับลูกๆกันนะคะแม่ไข่มุกเนี่ยดุมากแล้วถ้าพลาดนิดเดียวโดนกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่วันนั้นที่จะ จับใส่กรงไว้นะคะเพื่อรอไปส่งบ้านพี่รุ่งเนี่ยเพื่อรอเตรียมหาหาลูกมาให้ครบนะคะก็ไม่มีใครกล้าจับแม่ไข่มุกก็เลยต้องเป็นผู้กองพอจับใส่ตะกร้านะคะแล้วก็เอาลูกใส่ไปด้วยเนี่ยดุแล้วก็ขู่ตลอดทุกวันนี้นะคะแม้ทุกหลายเดือนผ่านไปที่มาอยู่บ้านพี่รุ่งเนี่ยพี่รุ่งก็ยังไม่สามารถจับแม่ไข่มุกได้เช่นกันนะคะวันนี้นะคะตอนนี้คือวันแรกๆนะคะที่มาส่งให้บ้านพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทน้องเล็กสองตัวเนี่ยก็ยังดุยังขู่อยู่นะคะแม่ไข่มุกเองก็ขู่เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะวันที่ผู้กองเนี่ยมาพาแม่ไข่มุกกับลูกน้อยสองตัวไปส่งบ้านพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทเนี่ยผู้กองก็เล่าให้พี่รุ่งฟังว่าเนี่ยยังมีลูกของแม่มอคค่าเนี่ยลูกคอกก่อนอีกสองตัวเนี้นะคะก็คือน้องลูลูกับน้องลาล่าเนี่ยอยู่ในจุดเสี่ยงที่จะถูกรถชนอีกพี่รุ่งก็เลยบอกว่าเอามาเลยนะคะเอาไปพร้อมกับแม่ไข่มุกกับลูกน้อยสองตัวก็กลายเป็นอ่าคลอกอ่าคลอกแม่ไข่มุกแล้วก็คลอกก่อนของแม่มอคค่าเนี่ยก็ได้ไปอยู่บ้านพี่รุ่งอีกเช่นกันเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า น้องๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คือแม่ไข่มุกณวันนี้ที่อยู่บ้านพี่รุ่งนะคะ พอผู้กองมาเนี่ยยิ่งเตลิดวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในแอบในห้องน้ำเลยนะคะ แต่จะสังเกตเห็นว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ขนเมามันเงาวาวเลยนะคะ จะรู้เลยว่าเขาได้กินอาหารที่ดีพี่บ้านพี่รุ่งเนี่ยจะเลี้ยงจะเลี้ยงอาหารด้วยยี่ห้อโรยัลคานิวนะคะ นี่คือลูกหนึ่งตัวของแม่ไข่มุกนะคะ ที่เห็นตัวเล็กๆเมื่อกี้นะคะ ชื่อน้องข้าวใหม่กับน้องของขวัญนะคะ ก็ยังดุอยู่นี่เป็นลูกอีกตัวหนึ่งของแม่ไข่มุกนะคะ ลูกตัวเล็กๆของเขาที่เห็นเมื่อตอนที่ดักจับกันเนี่ยโตเท่านี้หมดแล้วนะคะ ก็คือน้องข้าวใหม่แล้วก็น้องของขวัญนะคะ ก็ วันตัวเขายาวๆนะคะ น่าจะเล็กๆ แต่ว่าตัวใหญ่ตัวยาวมากนะคะ ลูกของแม่ไข่มุก แม่ไข่มุกเนี่ยจะดุมาก แต่ว่าน้องข้าวใหม่กับน้องของขวัญเนี่ยพี่รุ่งบอกว่าเขาก็อ้อนนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะกลัวผู้กองแล้วก็ก็แล้วก็กลัว น้องดาที่มาด้วยกันวันนี้นะคะ แล้วเขาก็จำไม่ได้หรอกว่าผู้กองเนี่ยเป็นคนหิ้วเป็นคนพาเขามาส่งให้บ้านพี่รุ่งนะคะ ก็เดี๋ยว ก็เลยพี่รุ่งก็เลยได้น้องแม่ปูไข่เนี่ยเพิ่มไปอีกตัวนึงค่ะ แล้วก็ในโซนเนี้ย ผู้กองคิดว่าพี่รุ่งเนี่ยจัดโซนบ้านบ้านบ้านของน้องๆเนี่ย ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในโซนในร่มเนี่ยเป็นที่กว้างขวางให้น้องๆวิ่งได้สบายเลยนะคะ แล้วก็มีโซนกลางแจ้งแบบเนี้ยให้น้องๆออกมานั่งชมนกมารับแสงแดดยามเช้านะคะ นี่ก็คือลูกของแม่มอคค่าสีส้มสองตัวอีกอีกเมื่อกี้เห็นสองตัวแล้วใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยค่อนข้างตื่นกลัว นี่คือน้องลูลูกับน้องลาล่านะคะที่ รับมาทีหลังนะคะ ลูกของแม่มอคค่าที่รับมามาทีหลัง นี่คือน้องส้มนี่คือลูกคอกแรกที่ของแม่มอคค่าที่รับมา นี่คือน้องลูลูกับน้องลาล่านะคะ จะเห็นว่าโตแล้วก็ไม่ได้ผอมเป็นซากเหมือนตอนที่หิ้วมาจากปั๊มน้ำมันนะคะ น้องส้มทั้งสามเนี่ยก็เป็นลูกของแม่มอคค่านะคะ ก็ตื่นเต้นกับแม่ปูไข่กันใหญ่เลยนะคะ ก็พี่ลุงอ่ะจัดโซนน้องๆที่มาจากปั๊มน้ำมันไว้ในโซนนี้นะคะ ก็เลยมีที่กว้างขวาง แล้วก็ผู้กองคิดว่าการที่แม่ปูไข่เนี่ยได้มาอยู่กับพี่ลุงเนี่ยถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าเขาอาจจะจำกับแม่มอคค่า อาจจะจำแม่แม่แม่ไข่มุกได้นะคะ นี่คือแม่มอคค่านะคะแม่คุณแม่ซึ่งมีลูกสองคลอกสองคลอกส้มเนี่ยนะคะ ก็กำลังจะถูกไปปล่อยวัดพี่ลุงก็เลยรับไว้นะคะ และนี่คือลูกเออน้องลูลูกับน้องลาล่านะคะ ที่หิ้วมารอบหลังเนี่ยก็มาแอบผู้กองอยู่ในนี้นะคะ นอกจากน้องๆที่มาจากปั๊มน้ำมันแล้วเนี่ยนะคะ พี่รุ่งเนี่ยยังรับน้องแมวสองตัวก็คือน้องเป้ากับน้องน้ำปิงนะคะ มาจากหลวงพ่อท่านนี้นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยต้องการไปทำกิจธุระในเรื่องการธุดงค์นะคะ ซึ่งท่านเนี่ยเอามาส่งให้ผู้กองทั้งน้ำตาเลยทีเดียว แล้วเมื่อ สักประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ หลังจากที่น้องทั้งสองเนี่ยมาอยู่กับพี่รุ่งเนี่ยหลายเดือนแล้วเช่นกัน ท่านก็แวะมาเยี่ยม น้องเป้ากับน้องน้ำปิงที่บ้านพี่รุ่งที่สระไปสวนรีสอร์ทนะคะท่านก็ไม่ได้ทิ้งนะคะไม่ได้ทิ้งน้องสองตัวนี้แล้วก็ยังแวะมาหามาเยี่ยมนะคะเดี๋ยวผู้กองจะพาไปดูน้องเป้ากับน้องน้ำปิงนะคะว่าอยู่กันสบายดียังไงหลังจากที่พี่รุ่งเนี่ยขอรับอุปการะมาแล้วก็ดูแลน้องๆนะคะนี่คือคือเหตุการณ์วันที่ผู้กองเนี่ยขับรถมาส่งน้องเป้ากับน้องน้ำปิงที่บ้านพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทนะคะน้องเป้านะคือสีส้มน้องน้ำปิงเนี่ยคือน้องแมวเพศเมียตัวนี้นะคะน้องเป้าเป็นน้องแมวเพศผู้น้องน้ำปิงเนี่ยจะนิสัย ออกจากหลวงพ่อบอกว่าเป็นนิสัยมีนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็อาจจะเป็นแมวขี้หวาดกลัวนะคะเป็นเหตุการณ์ณวันนั้นที่ผู้กองมาส่งนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้น้องๆเนี่ยพี่รุ่งเนี่ยแยกโซนมาอยู่อีกโซนหนึ่งเพราะว่าพี่รุ่งบอกว่าสองตัวเนี้ยน้องเป้ากับน้องน้ำปิงเนี่ยไม่ถูกกับแมวแก๊งแก๊งปั๊มน้ำมันนะคะมีการกัดกันตีกันนะคะยิ่งน้องเป้าเนี่ยดุมากนะคะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ถูกกันทะเลาะกันก็เลยจำเป็นจะต้องแยกน้องเป้ากับน้องน้ำปิงเนี่ยมาไว้ในโซนนี้นะคะนี่คือน้องเป้านะคะแล้วน้องน้ำปิงเนี่ยแอบอยู่ในกระเป๋านะคะในกระเป๋าเป้ใบนี้นะคะไม่ยอมออกมาแล้วเดี๋ยวขอให้พี่รุ่งเนี่ยช่วยจับน้องน้ำปิงมาให้ดูหน่อยนะคะนี่คือน้องเป้าซึ่งอ้วนมากนะคะแล้วก็น้องน้ำปิงเนี่ยอยู่ในเป้นะคะแล้วก็อ่าก็ยังอ้วนอยู่เหมือนเดิมแล้วก็น่ารักเหมือนเหมือนเดิมนะคะหลวงพ่อท่านก็คงสบายใจแล้วก็ไปทำกิจธุระทางสงฆ์ของท่านได้อย่างสบายใจนะคะเพราะว่าน้องสองตัวเนี่ยก็อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วก็มีพี่รุ่งคอยดูแลแล้วก็มีอาหารการกินที่ดีนะคะสบายใจกันแล้วนะคะสำหรับแก๊งน้องๆเด็กปั๊มเนี่ยก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อการที่จะต้องมาถูกรถชนนะคะถูกรถชนตายไปแล้วไม่รู้เท่าไหร่ตัวนะคะถ้าผู้กองไม่เข้ามาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลูกคอกของแม่เต็มถังที่อยู่ที่บ้านผู้กองนะคะน้องอ่าน้องคิริบุญน้องพิงค์แพนเตอร์น้องซิกเซนนะคะน้องเรนโบว์เหล่านี้น่าจะไม่รอดจากการถูกรถชนตายแน่ๆนะคะก็ขอบคุณพี่รุ่งด้วยนะคะแล้วก็ขอให้กิจการของพี่รุ่งเนี่ยเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งไว้ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ